สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับ TJX Gaming อีกครั้งนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีปลดล็อก blueprint ลับในปืนในโหมด Raid EP 2 นะครับ ซึ่งจริงๆทำไม่ยากครับผม เราแค่จะต้องเก็บ keycard ทั้ง 3 ส่วน โดยที่เราห้ามตายเลยนะครับ หลังจากที่เราได้ keycard 3 ใบแล้วเนี่ย เราก็เอาไปรูดได้นะครับ ซึ่ง keycard เนี่ยต้องบอกไว้เลยว่าแต่ละหนึ่งคนน่ะสามารถเก็บ keycard ได้แค่ใบเดียวเท่านั้น ฉะนั้นถ้ามีคนใดคนหนึ่งตายหรือตกลงไปเนี่ย ก็คือ keycard มันจะขึ้นว่าถูกทำลายเลย ก็ต้องเล่นใหม่ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จะต้องทำยังไงบ้าง จะต้องเก็บตรงไหนบ้างนะครับ ไม่ยากมากจนเกินไปนะครับ แค่จะต้องยิงศัตรูให้ทันนะครับ
การ์ดใหม่คุณนะ
สำหรับ keycard ใบแรกนะครับ เราก็จะต้องขึ้นบันไดอันนี้ไปเลย นะครับ เราก็ไปตามทาง
ไอ้แพลตฟอร์ม
ไปเรื่อยๆ
ที่กระโดด
กระโดดขึ้นไปเราจะจ้าเอ๋กับศัตรูนะครับ คราวเนี้ย สิ่งที่ผมทำคือผมต้องรีบวิ่งไปตามคลิปเลยครับผม รีบวิ่งไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะไปดักศัตรูอีกตัวหนึ่ง ถ้าเราช้าเกินไปเนี่ยศัตรู จะวิ่งหนีไป หายไปเลยนะครับ ฉะนั้นเราจะต้องรีบยิงมันก่อน ซึ่งมันก็คือตัวนี้ใส่เสื้อเหลืองๆส้มๆนี่นะครับ หลังจากที่เราฆ่าเสร็จเนี่ยเราจะ drop keycard ใบแรก
เดี๋ยวพี่วิ่งวิ่งผ่านแก๊สก่อน
ผมเก็บ keycard
ผมเก็บไปแล้วผมเก็บไปแล้วผมเก็บไปแล้ว
ไปเลยครับ
สำหรับใบที่2นะครับก็คือหลังจากที่เราเก็บใบแรกเสร็จแล้วเราก็มาตามทาง
ยักไปคนเดียวรอยิงไม่ทัน
รอเพื่อนสักนิดนึง
Laswell said this was a hidden city. How did they kill find it?
และหลังจากนั้นเนี่ยพอเราลงไปแล้วเนี่ย เราให้เรารีบวิ่งชิดซ้ายเหมือนในคลิปเลยครับ เหมือนเพื่อนผมในคลิปเลย
ไปยืนชิดซ้ายสุด
อ๋อ
แล้วเรารีบยิงตัวที่อยู่ขวาบนนะครับ
ตายครับ
แนะนำปืนที่ใช้เป็นปืน M4 ที่มาตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ มันจะมีกล้อง scope thermal ทำให้เราเห็นศัตรูได้ชัดขึ้น
ไปคนที่
ได้
อ้าว
คนที่
หลังจากเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องขึ้นไปเก็บ keycard ปีนขึ้นไปเก็บ keycard โดยทำการกระโดดผ่านตัวช่องตัวท่อแบบในคลิปนี้ นะครับ แนะนำเสริมนิดนึงในส่วนของการกระโดดเนี่ยห้ามอยู่บนแผ่น2คนนะครับ ไม่งั้นแผ่นตกแผ่นรับน้ำหนักไม่ไหว เสร็จแล้วขึ้นมาแล้วเนี่ยให้ขึ้นบันไดไปเก็บเหมือนเพื่อนผมเนี่ยเพื่อนผมคนเนี่ยเดินขึ้นบันไดไปเก็บ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับ keycard 2ต่อมาเป็น keycard 3ก็คือต่อๆกันเลยนะครับ ทำการปีนเชือกไปพร้อมกัน2คน เพื่อความชัวร์
ใช่ไหม
ครับตามมาเลยครับ
เสร็จแล้วขึ้นไปปุ๊บ
โอเครอมันโผล่หน้าออกมา
ส่อง
ทำไมต้องขึ้น
ด้านบนจะเห็นศัตรูตัวนี้มันจะรีบวิ่งเข้าประตู
แล้วเดี๋ยวช่วยกันยิง
เดี๋ยวยิงไอ้ตัวบนนั้นให้ตายพี่เดี๋ยวตัวบนนั้นอาจจะปล่อย keycard ไปที่
หนีไป ให้เรารีบยิงมันก่อนที่มันจะ ตาย
แต่เอาจริงเอาจริงยิงคนเดียวยังได้เลย
เอ้ยก่อนที่มันจะหนี ถ้าเรายิงเสร็จแล้วนะคีย์การ์ดจะตก
เนี่ยเมื่อกี้วิ่งขึ้นไป
เออ
เนี่ยอันนี้ผมยิงเรียบร้อย
คนเดียวเลย
เออนั่นแหละเดี๋ยวพี่
หลังจากที่
แต่ว่า
แค่สองนะ
ยิงเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องกด
เหมือน
ครับผม
ได้อยู่
ปุ่มเพื่อที่จะกระโดด
ไม่พี่บอมต้องมาเอาอ๋อ
พอกระโดดข้ามฝั่งมาแล้ว
ไปแล้ว
เราก็จะต้องขึ้นไปเก็บ
พี่บอมขึ้นไปเก็บ
แต่ขอขึ้นไปดูหน่อยจะได้ถ่ายวิดีโอให้คนดู
keycard แบบในคลิปเลยครับผม อย่างผมเก็บ keycard มาแล้วนะครับ
ไปพี่ ปิกระโดดไปทางนู้นเลยครับ
ก็อันนี้ก็ให้เพื่อนไปเก็บ
ตอนเออนี่
เพื่อนก็กระโดดข้ามไปเก็บได้เลย แบบนี้
เอาไหม
โอเค
ละ
ก็เป็นอันเสร็จครับผม
ไม่เป็นไร
สำหรับ keycard 3ใบคราวนี้
เฮ้ยไอ้เหี้ยผม
ส่วนสุดท้ายคือเราจะต้องวิ่งฝ่าศัตรูเพื่อไป
ไม่เป็นไรพี่เลย
รูดการ์ดทั้ง 3 ใบ
หนึ่งสองสาม
ที่ห้องลับนะครับ
แล้วเราก็ตามใช่ไหม
ซึ่ง การจะไปห้องลับเราต้องผ่านตรง
ใช่ครับ
ดูบนไว้ดูบนไว้
ช่วงปล่องลิฟต์ตรงนี้ก่อนนะครับ เราต้องระวังศัตรูที่อยู่ข้างบนให้ดี
แต่ห้ามใช้ thermal นะมองเห็นง่ายดี
นะครับ อันนี้อาจจะต้อง ระวังนิดนึงนะครับ ก็ดูจากทิปที่ผมเล่นก็ได้ครับอย่างผมขึ้นมา
แล้วด้านซ้ายมีด้านซ้ายด้วย ชั้น
ดูซ้าย
อันแรกเนี่ยขั้นแรกผมก็จะชิดขวาสุดก่อนเลย
บนชั้นบนเรา
เพื่อที่จะหลบศัตรูนะครับ ผมมองว่ามันเป็นจุดที่ดีที่สุดในการหลบกับศัตรู
โอเค ถึงแล้ว
มาส่วนสุดท้ายอันนี้ก็จะเป็นการกระโดดที่ยาก
เราคนที่สองนะ
ใช่ครับใช่
ที่สุด นะครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็เป็นยังไงตามคลิปเลยครับผม
โอเคครับพร้อมแล้ว
คนที่ 1 คนที่ 2 คน 3 วิ่งไปสักพักหนึ่ง คนที่ 3 จะต้องขึ้นมาเป็นคนที่ 1 แทน
ได้ อ่ะคุณบอม คุณช้าไปนิดนึง
กลับไปดิพี่ได้ปะเนี่ย
ได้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  ยังไม่ขวาคุณบอมขวาข้างหน้าขวาข้างหน้าเออ
ขวาครับขวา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 
โอเคตามผมมาคุณบอม
โอเค
อืม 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 โอเค
ไปพี่
โอเค โอเค
โอเค
ยูฮูได้แล้ว
complete
อ่า
complete complete
ไปตีประตูก่อนนะเฮ้ยต้องขึ้นบันไดใช่เออลืมเลย
easy
ไม่ได้ครับรูดการ์ดเลยพี่บอม
ชึบ
ใช่ไหม
ชึบ
เรียบร้อย
อ่ะคุณบอมเชิญเลยครับ
ไม่ใช่มีศัตรูดักหน้านะ
ไม่มี
ไม่มีพี่
ห้องลับห้องลับ
โบบะ
Weapons. Tools.
นี่
There's a blueprint here.
อันไหนอันนี้เหรอ
เออหยิบเลย
ครับผม
เอ้ย
ไม่ Beast Maker Blueprint Unlock เอาได้ดีไหมวะเนี่ยเอา
นั่นแหละครับ อ๋อมันขึ้นมา unlock แล้วผมว่าแค่เก็บปุ๊บได้เลย
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยได้ละอ่ะต่อไปผ่านปกติละ สบายละ
อย่าลงนะครับอย่าลงนะอย่าลงนะ
ไม่ต้องลงนะคุณบอมคุณบอมอย่าลงนะ ลงตรงนี้ลงตรงนี้
ตรงนี้ลงนี้ลง
เดี๋ยวไม่งั้นต้องไปกระโดดใหม่ไม่ใช่อะไร
โอเคครับผมขอ reload เติมกระสุนแป๊บ